ส่วนนี้น้ำหวานอ่ะน้ำหวานนี่เห็นไหมคะลูกน้ำหวานลูกน้ำหวานเนาะลูก เอาเอา โอ้เดินเงยๆอ่ะหันหน้ามาทางนี้นะหันหน้ามาเนี่ยนะ เอ๊ะเอ๊ะ อืม อยู่อยู่นั่นแหละเอา ปลุกขึ้นมากินปลุกขึ้นมากินขนมแมวเลีย หนูก็นั่งหลับสบายเลยเอา อืม เอาปลุกขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้เนาะ กำลังหลับสบายเลย พอปลุกขึ้นมากินค่ะ บอกไม่ได้ปลุกหนูขึ้นมากินเนี่ย อืม กินได้ทุกเวลา อ่ะอ๋อ ของชอบของหนูเลยได้ อืมดูจะได้น่าฟินนั้นครับ ครับ หนีขึ้นมานอนอยู่บนเวทีเนี่ยบนหลังทีวีเนี่ยอืม อืม โอ้ยจมูกป้ารับจมูกจับตัวเนี่ยจมูกกัน จมูกหนูอ่ะเออจมูกหนู หนูไม่สนใจจมูกหนูเลยหรอก โอ้ยอะไร ไอ้น้ำหวานเนี่ย จมูกเลอะแล้วลูก โอ้ยจมูกเลอะแล้วเลียจมูกก่อนอ่ะเลียจมูกก่อนเอออ่ะอ่ะ อืม อ่ะ สวยนะครับนะครับนำรีบก่อนรีบก่อนรีบก่อน นี่นี่อ่ะอ๋อ อ๋อหมดนะครับลูกหมดแล้วนะคะข้าวสวยเนาะ อืม เรือแผลบแผลบ <laughs> อืม สวยหมดแล้วนะคะ